สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาให้อาหารไก่ครับด้วยเส้นนี้
อ่ะอันนี้เป็นหญ้าที่แม่ไก่ชอบกินใช่ไหมครับหญ้าก่อน
ครับ
เอาที่ใต้เอาหญ้าให้ไก่กินสิครับ อ่า เดี๋ยวมิตันจะทำการหลอกล่อให้แม่ไก่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวแม่แอนจะเป็นคนเข้าไปเก็บไข่ไก่นะคะอ่าตามมาข้างในเลยค่ะ
เอ้ยมันกินนะแม่น
ครับผมมันกินมันชอบกินหญ้าหรอ
อะไรอะโอ้
อ้าว อู้มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ เมลอนของพี่มินตันที่มินตันไม่กินเมื่อวาน นี้เราจะไปนับไข่ไก่นะคะว่า มีทั้งหมดกี่ฟอง โอ้จากปกติ ที่จะอยู่ใน ตะกร้านี้นะคะ แต่เมื่อวานนี่ เอาฟางมาใส่อีกตะกร้าหนึ่งนะคะ แน่แม่ไก่ก็ย้ายมาอยู่ที่เอาฟางมาไว้ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า มีเก้าฟองค่ะ ไข่ที่ฟาร์มนะคะก็จะได้ วันละเก้าฟองนะคะมีแม่ไก่ทั้งหมด สิบตัว
มันกินด้วยอ่ะแม่แอน
ครับมันชอบกินหญ้าไง
มันก็ชอบกินเฟรนช์ฟรายด้วยอ่ะ
ใช่เลยครับแม่ไก่ของเราเป็นแม่ไก่สาวนะคะที่เพิ่ง
มันน่ารัก ถ้าเราให้อาหารมันก็รักคน
ออกไข่ได้ประมาณ อ่าสองเดือนเนาะอันนี้ แม่ไก่อ้วนปุ๊กเลย อ่า
เอ
จบคลิปแล้วครับตินตัน
อ โอเค แม่แอน ไอ้มันน่ารักเนาะ เจอกันพรุ่งนี้ สองสิบตา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่นะคะไข่ไก่
เดี๋ยวเปิดคลิปพรุ่งนี้ด้วยนะ
สดๆจากฟาร์ม